สพท.พิจิตรเขตหนึ่งรับการตรวจติดตามผลการดำเนินงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจากสพท.เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นางวิลาวัลย์ พัวสิริ ผู้เชี่ยวชาญสพท.ประธานคณะติดตามและประเมินผลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พร้อมด้วยดร.บุญทอง บุญทวี จากสำนักพัฒนานวัตกรรม นางจันทราชวนะเวช สำนักติดตามและประเมินผล ให้เกียรติมาตรวจราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง เพื่อติดตามการขับเคลื่อนกลยุทธ์ตามนโยบายของสพท.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็ง สองห้าห้าห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีดร.สุวรรณ นรภักดิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพิจิตรเขตหนึ่งกล่าวรายงาน และนายนุกูลนิยมไทย รองผู้อำนวยการพร้อมคณะ ผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจ ศึกษานิเทศ คณะทำงาน เจ้าหน้าที่ บุคลากรในสพท.ร่วมกันนำเสนอผลการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรค โดยเจ้าของโครงการผู้รับผิดชอบ ในวันดังกล่าว เด็กชายเคโงะซาโต นำหนังสืออ่านเพิ่มเติมฉบับการ์ตูน ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยและอังกฤษ เรื่องเคโงะนักล่าฝันกตัญญู มามอบให้คณะกรรมการตรวจติดตามณห้องประชุมชาละวัน สพท.พิจิตรเขตหนึ่ง ในการนี้คณะกรรมการติดตามได้ตรวจเยี่ยมโรงเรียนในสังกัดสพท.พิจิตรเขตหนึ่ง คือ โรงเรียนวัดจระเข้ผอม ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนบ้านบึงบัว ซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาส กลุ่มงานประชาสัมพันธ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง รายงาน
เป็นตัวอย่างเพื่อที่จะค้นคว้าครูมีบางแห่งถามมาว่าครูไม่ได้วุฒิวิทย์นะไม่ได้จบในวุฒิในสายวิทย์หรือคณิตเนี่ยเราจะจ้างมาได้ไหมนะ ประเด็นนี้นี่เนื่องจากว่าในตัวที่สามารถจ้างครูนะผู้ช่วยสอนเนี่ยในโรงเรียนแกนนำยกระดับผลสัมฤทธิ์ด้านคณิตวิทย์เนี่ยสามารถดูว่าครูคนไหน ที่จะมาเอ่อมาสอนตรงเนี้ยแต่เขามีประสบการณ์ในการสอนคณิตวิทย์จากโรงเรียนอื่นมาแล้วจ้างได้นะคะตรงนี้มันไม่ได้ แต่เงินประวัติศาสตร์ตรงนี้เป็นเงินตามนโยบายรัฐนะคะที่กำหนดมาว่าทำไงที่จะสนองพระราชสวนีของพระองค์ท่านเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ แล้วเราก็มองว่าถ้าเราเขียนตรงนี้เราจะขอเงินได้ง่ายเราก็ขอมาเพราะว่าสำนักวิชาการก็จะทำประวัติศาสตร์ไทยนะคะประวัติศาสตร์ท้องถิ่นและก็ไทยเขากว้างถึงระดับสากลแต่ในฝันเราเนี่ยเรายังมองว่าหลายแห่งที่ยังลืมประวัติศาสตร์ท้องถิ่นตัวเองเจาะลึกในตรงนั้นเพราะฉะนั้นโครงการในฝันหรือโครงการสามนะคะยกระดับคุณภาพเนี่ยเราก็มองว่าถ้าโรงเรียนที่ได้งบแสนแปด ในฝันรุ่นสองหรือรุ่นสามที่มาแทนรุ่นสองเนี่ยงบแสนแปดหมื่นแปดพันให้ครูผลิตสื่อประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นนะคะแล้วเราจะพูดย้ำอยู่เสมอว่าให้เอา ไอ ซี ที คลี่ประวัติศาสตร์คลี่เรื่องชุมชนตัวเองตีแผ่ออกมาให้ได้ที่เราย้ำอยู่ตลอดเลยเพราะฉะนั้นสื่อตัวนี้จะเป็นสื่อที่ครูผลิตไม่ใช่สื่อนักเรียนผลิตนะ ระหว่างอบรมเราจะมีถ้าอาจารย์ชัดเจนจะพูดถึงเรื่องการจัดการเรียนการสอนมีหน่วยการเรียนรู้ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่สอนนั่นน่ะเด็กก็ไปค้นคว้ามาตอนนั้นยังเป็นชิ้นงานเด็กอยู่ใช้งบปกติงบรายหัวเด็กธรรมดาที่ได้สื่อออกมา ที่ครูก็มาดูเรื่องที่เด็กศึกษามานะอุ้ยน่าสนใจนะเด็กน่าจะรู้เกี่ยวกับท้องถิ่นเจาะลึกยิ่งกว่านี้ครูก็เอาตรงนี้ไปทำต่อไปขยายผล ซึ่งขณะนี้คุณครูหลายแห่งได้สอนประวัติศาสตร์ให้เด็กค้นคว้าเรื่องชุมชนตัวเองมามากแต่มันยังไม่สมบูรณ์ดีครูก็สามารถทำต่อได้โดยการไปจ้างบริษัทถ่ายทำหนังหรือทำ วี ที อาร์ อย่างนี้ทำเป็นเอ่อคือให้เป็นลักษณะอีบุ๊กอะไรก็ได้นะคะในตรงนี้ต้องจ้างทำหรือถ้าครูทำเป็นครูก็ทำเองได้ นะคะในเงินตรงนี้แล้วคนก็ถามว่าเงินตั้งแสนแปดกว่ามันใช้ไม่หมดบอกหมดทำไมจะไม่ได้หนึ่งกรรมการก่อนจะพล็อตเรื่องที่จะทำอ่ะทำสักสองโครงการเพราะว่าผอ.เรียนสามารถอนุมัติได้มันไม่เกินแสนเพราะเงินให้มาแสนแปดทำสองโครงการขึ้นไปอาจจะทำประวัติชุมชนตัวเองหรือประวัติเกี่ยวกับอาชีพหรือดำบรรของของบ้านเราในชุมชนเราณอดีตจนปัจจุบันมันมีการพัฒนาขึ้นมายังไง และได้ประโยชน์ต่อชุมชนยังไงเจาะให้ได้หรือประวัติคนสำคัญในท้องถิ่นตัวเองน่ะเพราะฉะนั้นในฝันในในเงินแสนแปดนี้ให้กว้างแค่จังหวัดนะคะเพราะอยากให้คลี่เรื่องราวในชุมชนตัวเองออกมาให้ได้ โดยใช้ ไอ ซี ที เป็นสื่อที่จะคลี่นะคะ ในตรงนี้สามารถพอตั้งทีมงานสมมติสักสิบคนมาทำในพล็อตสักหนึ่งเรื่องเบิกค่าอาหารค่าเบรกได้นะคะบางทีโรงเรียนบอกว่าอยากได้เงินสักก้อนหนึ่งมาทำบอกเอาก็ไม่รู้ใช้เทคนิคเองคือเบิกค่าอาหารกับเลี้ยงตัวเนี้ยมาเลี้ยงทีมงานน่ะแล้วทีมงานอาจจะ มีการเข้าใจกันนะห่อข้าวกินก็ได้แล้วแต่อะไรเงี้ยนะคะนี่เป็นเทคนิคของโรงเรียนเองก็ได้ตอบเข้าไปเงี้ยแต่ว่าเหมือนกับว่าผู้มาประชุมน่ะบริจาคเงินส่วนนั้นให้นะก็แล้วแต่นะ เงินส่วนนี้เนี่ยบางแห่งถามว่าอยากเอาไปตกแต่งห้องก็มีห้องประวัติศาสตร์อยู่แล้ว เราก็ถามเขาว่าทำประวัติศาสตร์ชุมชนหรือเปล่า เขาบอกทำถ้าประวัติศาสตร์ชุมชนนะเมื่อก่อนนะมีใครที่จินตนาการได้ว่าบ้านเราน่ะเมื่อก่อนสมมติเคยเป็นมีป่าไม้ทึบเดี๋ยวนี้มันเป็นที่โล่งอย่างนี้นะคะก็ให้เขาจินตนาการมาปุ๊บเราก็วาดเป็นผนังในห้องเรียนเราได้ นั่นก็คือเราบอกเราทำฉากในการถ่ายทำ นะแล้วท่านก็เก็บไว้ถาวรได้อันนี้ประเด็นหนึ่งนะเพราะว่าภาพในอดีตเนี่ยก็คงมองไม่เห็นแล้วแต่ว่าอาจจะเป็นการวาดภาพแบบที่ในโบสถ์นะฮะเป็นฉากฉากเล่าเรื่องในอดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ถ่ายภาพปัจจุบันนี่ภาพภาพจริงเลยอย่างนี้นะชีวิตปัจจุบันอันนี้ประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งนี่ก็เขาบอกเขาอยากได้สื่อประวัติศาสตร์ เขาจะทำยังไงดีก็บอกเอาเราเป็นลักษณะของซื้อเอกสารมาประกอบการประชุมเพื่อจะทำ เขาเรียกว่า ทำสคริปต์นะหรือทำบทที่จะให้มีการถ่ายทำนั้นก็ซื้อหนังสือพวกนี้มาประกอบการประชุมแต่วัสดุแต่ละโครงการเนี่ยต้องไม่เกิน ห้าพัน นะตามระเบียบการเงิน เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเงินส่วนนี้ไปซื้อมาพอประชุมเสร็จผลิตสื่อนี้เสร็จหนังสือพวกนี้ก็ส่งเข้าห้องสมุดหรือห้องประวัติศาสตร์ที่มีอยู่นะไว้ค้นคว้าได้นะเช่นเอกสารอะไรต่างๆที่จะซื้อต้องซื้อมาประกอบการประชุมเท่านั้นที่เป็นวัสดุนะคะ
โรงเรียนวัดจระเข้ผอม และโรงเรียนบ้านบึงบัว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง รับการตรวจติดตามจากสพท.เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในช่วงบ่าย โรงเรียนวัดจระเข้ผอม อำเภอสามง่าม สพท.พิจิตรเขตหนึ่ง รับการตรวจติดตามผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และผลการดำเนินงานตามกลยุทธ์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยคณะกรรมการติดตามได้แก่
นี้ในฝ่ายคุณธรรม นำหน้าวิชาการ
นางวิลาวัลย์ พัวสิริผู้เชี่ยวชาญ
ตรงนี้โรงเรียนก็พัฒนาเยอะนะครับ
สพท.
ในเรื่องคุณธรรมเรื่องวิชาการ
ประธานคณะติดตามและประเมินผลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
จะเห็นว่าโรงเรียนเนี่ยมี
พร้อมด้วยดอกเตอร์บุญทอง
โครงการโรงเรียนวิถีพุทธทำมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
บุญทวี จากสำนักพัฒนานวัตกรรม
ตอนผมก็คือ
นางจันทราชวนะเวช
อาคารผมก็เก่าพอสมควร
สำนักติดตามและประเมินผล
นะครับ
โดยมีนายอดิศร ทิพย์คำ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจระเข้ผอม
เนี่ย
นำเสนอผลการดำเนินงานที่ผ่านมา
ก็ ติดพื้นนะครับ ที่นี่ท่วมจริงๆเวลาท่วมนะครับ
ซึ่งคณะกรรมการชื่นชมความมุ่งมั่นในการทำงานของคณะครูนักเรียน
ปีที่แล้วท่วมเกือบ
พร้อมนี้คณะผู้ตรวจได้มอบเงินเพื่อสมทบพัฒนาให้กับวงดนตรีไทยของโรงเรียนอีกด้วย
เกือบสองเดือน จะถูกน้ำท่วมตลอด
เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา คณะผู้ตรวจติดตามได้เข้าตรวจติดตามที่โรงเรียนบ้านบึงบัว โดยมีนายเสน่ห์สุภาผล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงบัว และคณะครูนักเรียนร่วมกันต้อนรับและนำเสนอผลการดำเนินงานที่ผ่านมา คณะกรรมการชื่นชมในความเข้มแข็งของโรงเรียน โดยเฉพาะการนำชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม เช่น กรรมการสถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มาร่วมต้อนรับ และคณะกรรมการตรวจติดตามได้ให้คำแนะนำแก่คณะทำงาน และครู ก่อนที่จะเดินทางกลับ กลุ่มงานประชาสัมพันธ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง รายงาน
นะครับนามสกุลสานุนะครับอบตสังสรรค์ อดีตรองนายกอบตนะครับ อาสุรินทร์จำนงพักครับวันนี้ระดับหัว ท่านผู้ช่วย
รักเดียวใจเดียวไม่พอ อ่อนย่อสิสมหา จะแสงแกงทำงานตา แต่กาไม่คิดนอกใจ
วิทยาฐานะชำนาญการการ
ที่นี่มี
ถึงชำนาญการพิเศษหรือยังคะ
แปดคนครับ
อ๋อแปดคนก็ก็เยอะนะคะแล้วยังอยู่ในเกณฑ์ที่จะทำอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ปรับปรุงสอง
ให้ปรับปรุงใช่ไหมคะ
ปรับปรุงปรับปรุง
ฝากฝากผอผอกลุ่มนโยบายไปตามกับผอกลุ่มบริหารงานบุคคลให้ด้วยขอให้อนุมัติให้หมดนะคะให้เขาปรับปรุงแล้วแล้วก็ให้เขาให้หมด
อันนี้ทำเครื่องมาจากตั้งแต่ปีสี่เจ็ดครับ